สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับในการทำเงินเนี่ยเราสามารถถอนได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินที่ผมถอนมาทั้งหมดนะครับการถอนเงินเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้ ไม่ต้องเช็คอิน ไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับเมื่อยอดเงินครบขั้นต่ำหรือว่าครบตามที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกเงินเข้ากระเป๋าของเราได้เลย หรือว่า Truemoney Wallet ของเราได้เลยนะครับในส่วนของการแลกเงินรอไม่นานนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีเงินเข้าแน่นอนนะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงินดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้ ไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นก็สามารถถอนเงินเข้ากระเป๋า Truemoney Wallet ของเราได้เลย ในการทำเงินนะครับเริ่มต้นขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะแต่ถ้าเราถอนเงิน สิบ บาทไปแล้วเนี่ยการถอนเงินก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบถึงห้าร้อย บาทสูงสุดต่อ หนึ่ง วันนะครับหนึ่งวันเนี่ยคุณสามารถถอนเงินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับสามารถกดถอนเงินได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็การถอนเงินเนี่ยรอไม่นานนะครับไม่เกิน ห้า นาทีเงินเข้าแน่นอนครับใครสนใจอยากจะลองเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็เป็นเกมนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ตามชื่อนี้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรตรงคอมเมนต์นะจะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้นั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำเงินได้เลยนะครับในส่วนของการทำเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เมนูแรกนะครับด้านบนซ้ายมือลงมาถึงด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำยังไงนะครับแล้วก็ถอนเงินแบบไหนนะครับเริ่มจากเมนูแรกนะครับเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติอัญมณีนะครับก็คือประวัติในส่วนของคะแนนที่เราได้รับมานะครับว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนนะครับมันก็จะแสดงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากตรงไหนมาได้รับมาเท่าไหร่มันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับต่อมานะครับเมนูที่สองนะครับในส่วนของการถอนเงิน การถอนเงินเนี่ยเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมียอดการถอนให้เราอยู่ที่ สิบ บาทนะเป็นยอดการทดสอบนะครับในส่วนของการถอนเงินครั้งแรกนะครับสิบ บาทเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับถ้าเราถอนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย หรือว่า ห้ ห้าร้อย ในการถอนเงินนะตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำยอดนะครับให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดได้เลยเมื่อเราครบยอดแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับครบยอดในการถอนแต่ละรายการแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนไม่ต้องไปทำเงื่อนไขการเช็คอินไม่ต้องไปทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนหรือว่าทำเงื่อนไขการเช็คอินใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปเชิญเพื่อนหรือว่าทำภารกิจต่างๆเราสามารถกดถอนเงินเข้า wallet ของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกตามรายการได้เลยเนาะในส่วนของวิธีการถอนเงินเนี่ยผมได้ทำคลิปการถอนเงินไปแล้วนะสามารถดูด้านล่างคลิปนี้ได้ว่ามันกรอกข้อมูลอะไรยังไงในการรับเงินนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับเราสามารถกดเข้าไปเล่นผ่านเว็บไซต์ของ Time War ได้เลยนะครับในส่วนของ Time War เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับหรือการการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆนะครับถ้าเราเป็นสายเล่นเกมเนี่ยเราก็สามารถเล่นเกมทำภารกิจตรงหน้านี้ได้นะครับก็จะมีต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราในการรับคะแนนด้วยนะสำหรับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับก็ที่ผมถอนไปเนี่ยก็ห้าสิบ ยี่สิบก็แล้วแต่ว่าจะถอนราคาเท่าไหร่นะครับตามที่เราครบยอดเราครบเท่าไหร่เราก็ถอนเท่านั้นได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของตั๋วนะครับผมอันที่สามนะเมนูที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั๋วที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมก็สามารถรับตั๋วเพิ่มได้นะครับตามเมนูตรงนี้เลยนะครับสามขีดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับไม่มีอะไรนะครับการเล่นเกมตรงรูปจอยเกมเนี่ยก็คือเราสามารถกดเข้ามาดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราในการทำภารกิจในการเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะครับกด Play Now ตรงนี้นะเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดจากนั้นพอเราดาวน์โหลดเสร็จให้เรามากดที่ My App ด้านบนขวามือตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็เข้าเล่นเกมตรงที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับต่อมานะครับการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเนี่ยเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้นะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้นะการเชิญกดเชิญตรงนี้ได้เลยกดเชิญแล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยตามที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่า ไลน์ นะครับก็แชร์ออกไปได้เลยนะครับต่อมานะครับวิธีการหารายได้นะครับจากการเชิญเพื่อนตามนี้นะครับเขาก็เขียนบอกชัดเจนเนาะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับต่อมาก็เป็นการ์ดนะครับผมอันนี้เราสามารถเก็บสะสมได้จากการเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องตัวนี้หาได้จากการต่อรูปภาพตรงนี้นะจะมีรูปภาพอยู่นะครับให้เราเอารูปภาพทั้งสี่รูปตรงนี้เนี่ยมาต่อให้ถูกต้องนะครับผมเราก็ต่อลงไปนะครับถ้าถูกมันก็จะขึ้นติ๊กถูกถ้าผิดมันก็จะขึ้นคำว่าผิดนะให้เราต่อให้ถูกต้องนะครับพอเราต่อครบห้านะครับมันก็จะได้รับกล่องแล้วก็เปิดมาจะได้รับเพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกว่าจะถูกทั้งหมดนะคนเพิ่งเปิดกล่องใหม่นะครับได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้นะครับสี่เพชรนะแล้วก็เล่นต่อได้เลยจากการเล่นเกมนะครับประมาณนี้นะอันนี้เนี่ยคือการเล่นเกมนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้ในการต่อรูปภาพที่ถูกต้องนะครับถ้าเรามียอดคะแนนครบตามจำนวนนะครับยี่ สิบ ห้าสิบ หรือว่า สองร้อย ห้าร้อย เนี่ยเราก็สามารถแลกเงินเข้า Wallet ได้เลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับไม่ต้องไปเชิญเพื่อนในการถอนเงินด้วยนะอันนี้ทำฟรีแล้วก็ถอนได้เลยนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับจากที่ผมถอนมาเนี่ยไม่เคยเกินครั้งละ สอง นาที เงินจะเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เล่นฟรีโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้นะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับก็เป็นเกมนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ตามชื่อนี้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างก็ได้นะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรตรงคอมเมนต์นะจะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้นั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำเงินได้เลยนะครับในส่วนของการทำเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เมนูแรกนะครับด้านบนซ้ายมือลงมาถึงด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำยังไงนะครับแล้วก็ถอนเงินแบบไหนนะครับเริ่มจากเมนูแรกนะครับเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติอัญมณีนะครับก็คือประวัติในส่วนของคะแนนที่เราได้รับมานะครับว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนนะครับมันก็จะแสดงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากตรงไหนมาได้รับมาเท่าไหร่มันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับต่อมานะครับเมนูที่สองนะครับในส่วนของการถอนเงิน การถอนเงินเนี่ยเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมียอดการถอนให้เราอยู่ที่ สิบ บาทนะเป็นยอดการทดสอบนะครับในส่วนของการถอนเงินครั้งแรกนะครับสิบ บาทเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับถ้าเราถอนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย หรือว่า ห้าร้อย ในการถอนเงินนะตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำยอดนะครับให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดได้เลยเมื่อเราครบยอดแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับครบยอดในการถอนแต่ละรายการแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนไม่ต้องไปทำเงื่อนไขการเช็คอินไม่ต้องไปทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนหรือว่าทำเงื่อนไขการเช็คอินใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปเชิญเพื่อนหรือว่าทำภารกิจต่างๆเราสามารถกดถอนเงินเข้า wallet ของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกตามรายการได้เลยเนาะในส่วนของวิธีการถอนเงินเนี่ยผมได้ทำคลิปการถอนเงินไปแล้วนะสามารถดูด้านล่างคลิปนี้ได้ว่ามันกรอกข้อมูลอะไรยังไงในการรับเงินนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับเราสามารถกดเข้าไปเล่นผ่านเว็บไซต์ของ Time War ได้เลยนะครับในส่วนของ Time War เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับหรือการการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆนะครับถ้าเราเป็นสายเล่นเกมเนี่ยเราก็สามารถเล่นเกมทำภารกิจตรงหน้านี้ได้นะครับก็จะมีต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราในการรับคะแนนด้วยนะสำหรับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับก็ที่ผมถอนไปเนี่ยก็ ห้าสิบ ยี่สิบ ก็แล้วแต่ว่าจะถอนราคาเท่าไหร่นะครับตามที่เราครบยอดเราครบเท่าไหร่เราก็ถอนเท่านั้นได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของตั๋วนะครับผมอันที่สามนะเมนูที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั๋วที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมก็สามารถรับตั๋วเพิ่มได้นะครับตามเมนูตรงนี้เลยนะครับสามขีดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับไม่มีอะไรนะครับการเล่นเกมตรงรูปจอยเกมเนี่ยก็คือเราสามารถกดเข้ามาดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราในการทำภารกิจในการเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะครับกด Play Now ตรงนี้นะเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดจากนั้นพอเราดาวน์โหลดเสร็จให้เรามากดที่ My App ด้านบนขวามือตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็เข้าเล่นเกมตรงที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับต่อมานะครับการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเนี่ยเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้นะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้นะการเชิญกดเชิญตรงนี้ได้เลยกดเชิญแล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยตามที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่า ไลน์ นะครับก็แชร์ออกไปได้เลยนะครับต่อมานะครับวิธีการหารายได้นะครับจากการเชิญเพื่อนตามนี้นะครับเขาก็เขียนบอกชัดเจนเนาะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับต่อมาก็เป็นการ์ดนะครับผมอันนี้เราสามารถเก็บสะสมได้จากการเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องตัวนี้หาได้จากการต่อรูปภาพตรงนี้นะจะมีรูปภาพอยู่นะครับให้เราเอารูปภาพทั้งสี่รูปตรงนี้เนี่ยมาต่อให้ถูกต้องนะครับผมเราก็ต่อลงไปนะครับถ้าถูกมันก็จะขึ้นติ๊กถูกถ้าผิดมันก็จะขึ้นคำว่าผิดนะให้เราต่อให้ถูกต้องนะครับพอเราต่อครบห้านะครับมันก็จะได้รับกล่องแล้วก็เปิดมาจะได้รับเพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกว่าจะถูกทั้งหมดนะคนเพิ่งเปิดกล่องใหม่นะครับได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้นะครับสี่เพชรนะแล้วก็เล่นต่อได้เลยจากการเล่นเกมนะครับประมาณนี้นะอันนี้เนี่ยคือการเล่นเกมนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้ในการต่อรูปภาพที่ถูกต้องนะครับถ้าเรามียอดคะแนนครบตามจำนวนนะครับยี่สิบ ห้าสิบ หรือว่าสองร้อย ห้าร้อยเนี่ยเราก็สามารถแลกเงินเข้า wallet ได้เลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับไม่ต้องไปเชิญเพื่อนในการถอนเงินด้วยนะอันนี้ทำฟรีแล้วก็ถอนได้เลยนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับจากที่ผมถอนมาเนี่ยไม่เคยเกินครั้งละสองนาทีเงินจะเข้าที่ Truemoney Wallet เลยนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันดูได้เล่นฟรีโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้นะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ